เออ ฉันน่ะเป็นใครน่ะเหรอ <laughs> ไม่ต้องถามหรอกนะ ฉันคือ มันต้องค่อยๆเลื่อนมันเลื่อนทีเดียวไม่ได้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับผม เคน จาก ซีรี่ย์เมคเกอร์ สตูดิโอ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม วันนี้มีโหมดใหม่ นั่นคือซอมบี้ ไม่รู้ว่ามานานหรือยัง เพราะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย เพราะครั้งที่แล้วล่าสุดที่ผม เล่น Call of ก็ที่ผมลงไปเมื่อวันนั้นเลย แล้วผมก็อัดไว้นาน แต่เพิ่งลง วันนี้จะมาเล่นโหมดซอมบี้กัน ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วแหละมันต้องทำอะไร เพราะก็แอบเล่นไปแล้ว 2-3 ตา ไป วัสดุในโกดัง ใช้อัปเกรด turret ตะวัน อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย ยังไม่โหลดก็ยังจะ อุ้ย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  เย็นดิ ฮะ 25 วิ แย่ละ ปืนไม่ เรายังไม่มีปืนเลย เกมครับ ทำไมทำกับผมแบบนี้ คอยเก็บกระสุนแล้วครับ ไปซื้อปืนในโกดัง แม่กระสุนก็เก็บหมดเลยเนาะ กระสุนเฮฟวี่อยู่ ปืนที่แรงๆส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพวกเฮฟวี่ เราเอาไปตีมัน ตีมัน ไม่โดน ตีมัน ตีมัน ไม่โดนสักตัวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า มันแทบจะไม่ โอ้ my god นี่ไงล่ะ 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 นี่ เพื่อน เพื่อน ช่วยดูหน่อยดิ เพื่อน เพื่อนมาในฝั่งนี้ เพื่อนมาเร็ว เพื่อน ทำอะไรกัน จัดการมัน นี่นะ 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 นี่ นี่นะ ตายซะ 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 นี่ นี่ ซอมบี้พวกนี้ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ชุบตี นี่ไง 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 นี่ไงทำอะไร ไม่ให้ไป ไปไหน ทำไมผมตีไม่โดนเลยวะ หรือเปล่า เอ้า อะไร เดี๋ยว นี่ไง เพิ่ม HP เข้าไป อะไรวะเนี่ย เน็ตผมจะกากตลอดไม่ได้นะ สวย ไม่ให้ไป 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 นี่นะ ชึบ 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 โอ้ย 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 นี่ กลางคืน โอ้ย เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน ให้ตายเถอะ ไปทุกคนเก็บอาวุธกัน เราต้องเก็บอาวุธให้พร้อม นี่ไง LMG LMG จะแรงกว่า AK ให้ผมเดา AK จะขอโทษนะ ทิ้ง AK ไป โอเค เราจะลองไปที่ไกลๆดูไหม เพื่ออะไร เข้าสู่เขตซอมบี้งั้นเหรอ ฮะ สับดิ ปืน AK 117 ไม่เอาอ่ะ นี่แน่อะไร อันนี้เป็นแมป อะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้อ นี่ไง อุ้ย เก็บอะไรมาเนี่ย Hatter Heavy Ammo นี่กลางคืนมาถึงแล้ว อุ้ย เดี๋ยว เก็บกระสุนก่อน เราได้อะไรนอกจาก อุ้ย ไอ้นี่สำคัญ เก็บ Armor Plate เก็บ โอเค น่าจะครบอยู่มั้ง ว้า What ตายแล้ว เราต้องใช้ปืนนี้กันเหรอ โอเคปืนนี้แรงปืนนี้แรงโอเค ไม่รู้ใครทิ้งไว้แต่เก็บไว้ ปืนนี้แรงมากแต่กระสุนน้อยอยู่ ยิงที76 76 damage นะ reload reload ข้างหนึ่งข้างอุ้ย อุ้ยลืมดูอีกข้างหนึ่ง ไม่นะ ยิงซอมบี้พวกลูกกระจอกก่อน ชุบชุบชุบ เยอะจังเลยพวกนี้อุ้ย เพื่อนทำอะไร อะไรอะทำไมมีระเบิดเต็มเลย ไม่ไหวแล้วอยากได้กระสุนเฮฟวี่ drop แถวนี้ปะ
Do you think I don't know that, Dempsey? The energy in this place is too strong. It's sucking us in place like candy.
เขาย้ายส่วนของคุมแล้วโอเค
We need to harness more of that energy ourselves to break through this barrier.
เสียงมัน
Ah, I see Broken Clock takes on.
ไปไหนไกลก็ได้โอเคไม่แคร์ แต่มันก็วาร์ปเรากลับ ไม่เป็นไร เราแค่ต้องพยายามเก็บของดีๆพยายามเก็บอาวุธที่มันแรงๆไว้ เว้ย ตกใจหมด มันไม่แรง อีกอันหนึ่งที่ผมต้องการน่าจะเป็นลูกซอง โอ้ my god มันออกตรงบาเรียอันนี้เป็นบาเรีย
Where you can share supplies with your teammates. In my homeland, unity is our
อ๋อ
Be generous. Leave extra material
เอาแลก
for your teammates to use.
เฮ้ย ชืบโอ้ย Armor plate grenade mod armor plate นี่แน่ จะหมดเวลาแล้ว แย่ละ กระสุนผมมีไม่เยอะเลยอะ วางเป็นรถเลย เอาแลกแลกแลก
The base is being attacked.
เอ้ย
Get those bastards away from it.
อะไร แย่ละ
7, 8, 9. Holy shit. There are even more cracks for the monsters to teleport through now. Get ready, soldier. This is gonna be a big one.
โอเค ชึบ ชึบ การมาเลยลูกพ่อ แล้วก็นี่ นี่ turret ทั้งสี่ นี่ turret เราจะย้ายก่อน แป๊บนึงนะ ใส่ mod ยังไงอ่ะ อ๋อ ไม่นะ turret ตัวนั้นกำลังแย่ปะโถย turret พัง ไม่ได้ไม่ได้ mod ไม่พอไม่มี mod อะไรด้วย ไม่มีเว้ย ต้องการกระสุนอย่างมาก โอ้ กระสุนเยอะนะเนี่ย ไอตัวนี้ ยิงมันเลย ตายซะ ตายซะไอพวกซอมบี้ เฮ้ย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 
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
เอา หยิบระเบิด หยิบระเบิด นี่ ทำไม ชนะเหรอ ชนะว่ะ คือวันที่3เนี่ยไม่คิดว่าจะผ่านได้ เพราะว่า ผมเล่นทุกครั้งคือตายวันนี้ตลอดเลย คือมันไม่คิดว่าจะผ่านไง โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับเกม Call of Duty ชอบก็คอมเมนต์ด้วยนะ สวัสดีครับ